สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะห์จะพาเราเนี่ยมาเรียนรู้ในใบงานสาระคณิตศาสตร์กันนะคะ ค่ะใบงานในวันนี้คำสั่งก็คือให้นักเรียนโยงเส้นหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เขาให้เราโยงเส้นหาคำตอบที่ถูกต้อง โยงเส้นอะไรแล้วคำตอบของอะไรเรามาดูกันค่ะ เขาให้เราหาคำตอบของวิธีการอะไรคะ ของวิธีการบวกนี่เครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางตรงนี้ลูก ทีนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะหนึ่งบวกหนึ่งมีอยู่แล้วหนึ่งเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งรวมเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสองใช่ไหมคะ เราก็มาหาดูนะคะว่าเลขสองอยู่ตรงไหนเราก็ลากเส้นมันมาหาเลขสองเลยค่ะอ่าแบบนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปมีอยู่สามบวกหนึ่งมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วสามเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เราก็ลากมาหา คู่คำตอบก็คือเลขสี่นะคะ ต่อไปสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะสองบวกหนึ่งก็คือมีอยู่แล้วสองแล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งก็เป็นสามใช่ไหมคะ เราก็ลากเส้นหาคำตอบของมันแบบนี้นี่เองนะคะ สุดท้ายเราก็ระบายสีภาพนะคะ แล้วก็ถ่ายถ่ายรูปส่งมาที่มุอัลลิมะห์นะคะ